เริ่มมาก็ติดคอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากันในเกม
มีกล้องอยู่
Cat Quest
เย้
กับช่องปลายจอยของเรานะครับผมเรากลับมาอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ในคลิปแรกของเรา เริ่มเลยครับ
โอเคครับผม กดแล้ว
เกมนี้เราเล่นเป็นน้องแมวนะครับ น้องแมว มันต้องกดอะไรบ้าง
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเขาสอนให้กดอะไรก็ตีตีทำไง
อ่าผมก็รอเขาโกนะ
นี่เป็นอะไรวะ Great Evil
มี Great Evil
อืม
มีกษัตริย์สองคนสู้กับมันนะครับผม โอ
เออ้
ดูครับ
ทำไมกษัตริย์ไม่มีชุด
กษัตริย์แห่งแมว
<laughs> แมวกับหมา
น้องแมว โอ้น้องแมวของเราจะมากอบกู้โลกนะครับผมในวันนี้ จัดมา
ไปเลย
โอ้โห มีรอยเท้าน่ารักเชียว
นี่มาแล้ว เฮ้ยมีเสียงด้วย
เฮ้ย เสียงน้องน่ารัก
น่ารักมากเลย My King
โอ้ ต้องอ่านเองนะครับเกมนี้
<laughs> You're ready back
อ่า การทำการทำนายของเรานี่เป็นความจริงแล้วนะครับผม กษัตริย์ของเรากลับมาแล้ว ชื่ออะไรอะ Curry เหรอ
Curry
อ่า นี่เป็น Royal Advisor ครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรโหรหลวงเหรอที่ปรึกษา
<laughs> เป็นโหนหลวงแปลเป็นโหนหลวง <laughs> The world is Curry
โอเคตาม อ่ะตามไป ตามไป
อืม โอเคเราก็จะตามเขาไป
ตามไป อ่ะ ตามไป
ไปเลยนี่
นี่นี่แมทเป็นตัวไหนเนี่ย
แมทเป็นตัวนี้
ตัวสองใช่ไหม
เป็นตัวตัวขาวตัวขาว
ตัวขาว โอเค โอเค I'll see you on the other side อ่า
เราไปเจออีกฝั่งหนึ่ง
ไป
อ่าไปเลย
ไปเลยเฮ้ยฟันไงอ่ะ
นี่ล่ะ กดสี่เหลี่ยม
อะไรไงต่อ
แล้วเราก็เดินทาง
Brave Cave
อุ้ย
จัดไป Cat Rex
Cat Rack อืออือ
เออ จัดมา
กิ้งได้นะ กิ้งกด
โอ้ เป็นไง โอ้โห
กิ้งกด X
ยิ่งกด X โอเค อ๋อ X to attack อ๋อแปลว่า โอเค เข้าใจละ มา
เอ้ยมันแสดงว่ามันใส่ชุดได้ดิ
ใส่เลยอยู่
นี่ล่ะ นี่อ่ะ
อ๋อ อันเนี้ย เอาด
เอี
ใส่ด้วย
อ
มา โอ้
นี่อ่ะนี่นะ
เฮ้ย เปลี่ยนอาวุธได้ไหม
อาวุธยังไม่มีอย่างอื่นอ่ะ
To roll away from enemy attack
อ่าอันนี้เอาไว้หลบก็คือเราสามารถกดปุ่มปุ่ม X ได้
X โอเค
ใช่
อ่า ปึ๊บ
นี่ไอ้ไอ้สีแดงมันจะเป็นโจมตี
อ๋อ โอเคครับ อ่า เข้าไปร้านแล้วขโมยของ
อันนี้คือน่าจะเป็น quest
อ้าว
ขอไปครับผม
Awaken the power in you โอเคครับ เราต้องปลุกพลังเราขึ้นมาก่อนนะครับ
อืม
Flame
เฮ้ย
อ๋อ เป็นตัวหนึ่งเป็นไอซ์ตัวหนึ่งเป็นไฟนะครับผม
อืม
อ่ะ จัดมา Use magic
กดอะไร
L หนึ่งครับ <laughs> ไม่มีมานาแล้วมานาหมด
ใช้ได้ทีเดียว อ๋อ แต่มัน drop มันจะ drop จากอันนี้ปะ drop จากศัตรู
อ่า มานานี่ดูจากข้างบนนะครับ อ่า กินน้ำหน่อย กินน้ำ
ขออภัยครับ
<laughs> ขออภัยนะครับ
วิ่งไปก่อนเลยครับ
เอาครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ผมก็ต้องระวังสุขภาพมาด้วยนะครับ โควิดก็กลับมาแล้ว
Yes
น้องโคงเรากลับมาแล้วนะครับผม
น้องโค
เฮ้ย โอ้ลุยแล้ว ลุยแล้ว ลุยแล้วเฮ้ย มัน resist มัน
วิ่ง
resist
วิ่งหากับดัก
มัน resist เอ้า โดนอีก โดนอีก เอ้า นี่ โอ้กว่า
เลย
กว่าจะฉลาดก็เกือบตายอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย Just work อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค
เปลี่ยนตัวได้นะครับ ไม่เป็นไรไป
เราเล่นคนเดียว
ชึบ
นี่แน
นี่ไง่แล้ว เป็นยังไงล่ะพี่ ลาดดิ
เออ
โดนลาด
ลองตายนะ
โอ้ ใช่ครับ ไปนำเลยครับ มีเลือดให้ไหมครับ
ไม่รู้แล้ว <laughs> เราเล่นด้วยกันนะครับ
<laughs> ขอเลือดหน่อยครับ
เฮ้ย dungeon complete แล้ว
มา โอ้เกม โอ้โห เกมก็ถือว่ายากเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ย นี่ไง ได้เรือแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ ได้เลือดละ เติมเลือดหน่อย
ไปเลย
อ่าเรานอนแล้วเราก็จะฟื้นขึ้นมาครับ
อ๋อคือต้องกดนอน
เลือดเต็มหลอด
ก็คือต้องต่างคนต่างนอน
อืม เอาเตียงได้แล้ว
นอนด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้นะครับผมผิดผีไปจัดไป
<laughs> ไลออนเนอร์
Lioner the Prosecutor I don't know
เป็น อ๋อ อันนี้เหมือนแบบให้เราไปหา
that อ่าอ่า โอเค
ตัวละสองตัวนี้
โอเค เราโกรธแล้วครับ
มีแต่เราเท่านั้นที่แบบช่วยได้
อ่า ไป
เออ เราลุยแบบไม่สนอะไร
The King King's Maker
King Marker
อ๋อ King Marker โทษ ขอโทษครับ
<laughs>
<laughs> มันก็มีบ้างนะครับผม
อาผมตาลายครับ
ตาลาย
เฮ้ยมันต้องไปทางไหนต้องไปทางทางนี้ปะไม่รู้เหมือนกันลองสำรวจ
มันมีทางอื่นอีกไหม เฮ้ย ไปได้ไกลอยู่นะ
ไปได้ไกล ไปด้วยกันไปได้ไกล
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันไปไม่ได้แล้วว่า
อ่ะไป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 
นี่มันน่าจะเป็นด่าน
อ๋อ เอาจริงผมดูผิดตัวเมื่อกี้
ใช่ปะ เอ้า
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหแบบใหญ่เลยนะ
ไป South Pole
อืม
we're in Feeling Feeling Guard
ไลออนเนอร์ ดูจากชื่อน่าจะเป็นสิงโต
อ๋อ Lioner ก็คือปกครองที่นี่นะครับผม อ่า เขาปกครองที่นี่ เราต้องไปเราต้องไปลุยกับเขาเหรอ Black
เฮ้ยมี blacksmith ด้วย
ชื่อคิดแคทนะโอ้โห
คิดแคท
ถึงนึกถึงคิดแคทเลยครับ มา ต้องไปหาคิดแคทใช่ไหม
โอ้ welcome home เหมียวเจสตี้
Your Majesty โอเค
เฮ้ย quest complete ด้วย
เฮ้ย quest complete แล้วมี level up ป่ะ อะไรอะอะไรอะ
อันนี้เป็น quest ปะเนี่ย
Person
This Horrible King His war is a Lupus Empire
อยู่สบายโอเค
อ๋อก็แค่บอกเรา
เติมเลือดอ่าเนี่ยเราเติม
แล้วนี่เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ ไป วิ่งตีเลย
เอาตีตรงนี้เลยเหรอ นี่คือตีแล้วเหรอ
นี่เลย นี่ตีเลย
นี่ไงตีแล้วเหรอ ตีแล้วเหรอ
นี่ละ
เอาตีตรงนี้เลยใช่ไหมอ่ะโอเค
เออ
อ๋อแล้วก็คิดว่ามันเป็นแบบ world map
นี่แหละ world map แล้ว
เอาก็เอาตีเอาตีก็ตี เอาตีก็ตี
ซัดเลย
มาช่วยแล้วพี่
เอ อ
มาช่วยแล้ว เอา
เอ้ยฝั่งนี้มีอะไร
เอาเอาอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
อันนี้มีสะพาน เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
มันมันอาจจะเกินเลเวลเลยหรือเปล่าครับ
<laughs> Arcane Arcane Headquarter
Head Counter อ่า โอเค
คุยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ก็มีมุกแมวๆบ้างนะครับ
บุ๊กเมลเมล
Have you heard about the bookkeepers? They help you อ๋อ ก็คือพาเราออกจาก quest ได้ครับ
อืม
ในกรณีที่เราไม่ไหวแล้วเราไม่ฝืน
อืม
จัดไป ไม่เป็นไร
โอเค อ้าว มีแค่นี้ละ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้
เอาไป
อ๋อ นี่ยังล็อกอยู่
มันล็อกอยู่ เล่นตามทางเขาสิครับเขามีลูกศรอยู่
อันเนี้ย เลเวลสิบ
คิง โอ้ไม่ไหวครับ ตอนนี้เรายัง
เราเพิ่งเมียวเลเวลสองเอง
เราสองครับ เราแต่งตัวยังไงได้อีกไหม
มันต้องรอ item drop อะเพราะมันยังไม่มี item หรือถ้าไม่งั้นต้องลองกดสตาร์ขึ้นมาดู เออลองกดสตาร์ แล้วก็
อ๋อ
เนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลย
อ่าโอเค
นี่เพิ่งเพิ่งมีแค่แบบว่าเสื้อ
อ่า ตอนนี้เราก็มีแต่เสื้อเล็กๆน้อยๆนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย level up แล้ว
level up แล้ว อย่างเร็ว
What player require อ๋อ
อ่ามามา Something happened to Kid เอ้า Kit Kat ของเรา
คิด อ๋อ คิดแคท
ไปไปช่วยลุย
ไปเลย คิดดอ
เลเวลสามพอดีครับ
นี่อันนี้เป็นโน้ตจากคิด
I'll be back soon โอเคโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นแบบสองวันแล้วนะ
หายไปแล้ว หายไปนานแล้ว หายไปสองวันแล้วไปอ่า sniff อ่า
Sniff percent
ตามกลิ่นนะ เป็นหมาแล้ว จะหมาหรือแมว
Good doggy
อ่า โอเค เอาไป เฮ้ย นี่แหละ
Follow White Trail ไม่รู้
อ๋อนี่ bookkeeper อ๋อ
อ๋อ นี่ไงเอาไว้ใช้แบบ Abandon Quest
I'm the keeper all the time. Do you wish to อ๋อ no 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 ไม่เอาไม่เอา no no no
No no no no
กด B ไงอะ
อืมโอเค
เอ้ย <laughs> กดให้หน่อย
กด I ครับ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย ชวนกับ Mystery Voice Help me
L B อ๋อเก็บของก่อน
Help me
<laughs> ทางนี้ในนี้ในนี้
Help me
ไปไปไปเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงคิดแคท
นี่ใครอ่ะอ๋อนี่แม็กซ์สมิธเหรอเฮ้ยคิดแคทจริงด้วยอ่ะ
เออ
Curry told me about
Pardon my rudeness, Your Majesty.
เหมียวเจสตี้
โอเค ต้องไปสู้ไอ้นี้แน่นอน
อ๋อ เขาเข้ามาเอาออก
อืมก็ L O ให้เขา ไปครับเหมียว
เฮ้ย ไม่นะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีกับดักเล็กน้อยเอ้ย ตามมาตามมา มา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 
นี่ไง
นี่ไงโดนล่อ ช่วยดิ
รอซื้อ
ซัดเด้
เออโอ้
เอาสิครับพี่เอ้ยโหดแล้ว
ตีแรงนะ
โมโหแล้วเอา
เหรียญมากมาย เย้
อ๋อได้แล้วไป
<coughs> โอ้ยังมีอีก
There's more โอ้ต้องไปเก็บอีกมาเก็บ
เลย
ไปดูฝั่งนี้กันได้ไหม
ได้ โอ้ยทางยาวเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้เสื้อ
Cat Virtue West
อ่ะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนก่อนไหมเฮ้ยอีกตัวน่าอยู่ข้างใน นู่นมีหีบอยู่
อืมไปเอากัน ไปไปต้องเอาให้เสร็จ
เฮ้ย
ไปเลยครับลุย
ข้ามัน นี่ไงนี่ไงเอ้ย
อืมก็เป็นเกมเพลินๆนะครับเนี่ย
เอ้ย แต่ว่ามันระบบมันดีนะมันมีแบบว่าเลเวลมี
อ๋อ ดู
item
ดูผิดตัวอีกแล้วครับ
<laughs>
เกิดขึ้นครับเมื่อเมื่อเราวัยสามสิบ
เดี๋ยวไปบอกเขาสิเขารู้อายุ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะทีนี้เราจะเน้นเสื้อแบบไหน
ใครจะเอาใครจะเอา Knight ใครจะเอา Adventure ครับ
เออ
เดี๋ยวดูก่อนมันบวกอะไรบ้างอ๋อบวก
บวกโจมตี
Hard กับบวก Attack
ใช่
อันนี้บวก Defense เหรอ เฮ้ย Defense เยอะ
ใช่ อ่ะ
เอาไงเริ่มไม่ถูกเริ่มไม่ถูกครับ
เลือกกันไหนครับ
เดี๋ยวขอ
ให้แมนเลือกก่อนได้เลย
เอาเพิ่ม Attack ดีครับพี่
ได้เลยครับ นี่ล่ะเน้นแทงอะ ผมนี่สายแทงตัวจริง
ไหลมาเรื่อย ไหลมาเรื่อย
คิดก็ได้ออไปแล้วนะครับ
เรียบร้อย อ๋อ สงสัยเขาแย่ง แย่งน้องเหมียวกันละ เอ้ยนี่มีกล่องกล่องกล่อง
เฮ้ยโหกล่องทองแต่ไม่มี golden key
<laughs> แหม่ เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยต้องเก็บ
มีคนเก็บแท็กด้วย
เอ้ยมีเก็บเก็บแท็กโอ้โห ภาษี
เหมือนเลยนะครับ
ภาษีแพงเหมือนเหมือนประเทศแถวนี้หรือเปล่าครับเนี่ย ไปละ โดนเก็บตังค์ละเรียบร้อย เสียเงินแล้วสบายใจ
เสียเงิน
อ๋อเขาจะมาตีดาบให้เราครับ
อืมเพราะเขามีออแล้ว
อ่า มามามา
ก็คือสามารถอัปเกรดได้อัปเกรด
อ่าอัพไปอัพไป
your gear
อัพไป อัพไป อัพ อัพ armor ก็ได้
เออเอาไปเลย
เอา เอาดี
อ้าว ทำไมมันผิดชุดอะ ผิดชุด
อัพมั่วเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวใหม่ สอง
เออ
เฮ้ย เอาบ้างดิ
<laughs> ไม่ไม่กดผิดปุ่มเปล่ามันต้องกดปุ่ม X นะ ปุ่ม X มันเป็นปุ่มตกลง เฮ้ยมันเลื่อนเลเวลได้ด้วยนะ
รู้แล้วนะทำไงต่อ เลื่อนเลเวลยังไงนะ
นี่ไงพอเสร็จแล้วเราก็กด
อ่า เอาจนหมด
แต่ว่าไม่มีตังค์แล้ว
ตังค์หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ใช่
จนแล้วครับ ต่อดีครับ
ไปเลย
เลือดจะหมดแล้วอะ
เนี่ยเมื่อกี้มันมีที่ฮิวอยู่ปะ
เฮ้ย วิสาดมา
เมื่อกี้สักที่หนึ่งมันมีที่ฮิวอยู่
Paul Nail The Mage one อืมต้องไปที่ Head Powder นะครับผม
อ่าไปที่เมื่อกี้ที่ล็อกอยู่
ไปก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเลเวลสี่แล้ว
เฮ้ยได้ตังค์มาอีกแล้ว
เออ
ทำไมเราไม่เดินอ่ะ
ฮะ
คุณหมีครับผมหยุดผมเดินไม่ได้อ่ะ
แบตหมดป่ะครับ
อ้าวแบตหมดนะครับผมเราเจอกันต่อไปในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย หยุดเดินแล้วครับผม อ่ามี technical problem เล็กน้อยนะครับรอสักครู่
แบตหมด
งั้นเดี๋ยวเราไปปิด quest นี้แล้วเราไปดีกว่าครับ ไป เฮ้ยเสียงไม่ออก มาแล้วเสียงมา
โอเค
คลิปแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมันก็จะแบบ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆสะดุดบ้างอะไรบ้าง
แป๊บหนึ่งครับ
เมื่อกี้กดกด magic ยังไงนะลืมละ
สักครู่นะครับ
เอ๊ะ
กดมาไหน เลย กดปุ่มอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โออ่ะ เฮ้ย
เอ้านี่มันแบบทุกคน control อันเดียวกันปะ
แต่ว่าพอหมีเดินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะหมีก็กดได้อยู่แต่ว่าแบบมันเหมือนแบบ
เอาเหรอ
น่าเป็นปัญหาตอนที่ control controller ใหม่
อ๋อโอเค
ใช่เออเดี๋ยวงั้นลองออกแป๊บ เดี๋ยวเข้ามา
โอเคครับ
ปัญหาเล็กน้อย
เดี๋ยวเราเข้าไปตัดนะครับผม sorry for the sorry for the weird cut
ครับผม สี่เหลี่ยม บอกบอกว่าอย่ากดโอ
กลับมาแล้วครับ
กลับไปที่ไหน โอเค
โอเคกลับมาแล้ว
โอเค <laughs> ยังเป็นปัญหาเดิมครับ <laughs> เป็นปัญหาเดิมครับ
โอ้โหอย่างนี้
งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ
อ่าก็คราวนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเราก็ไปพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับปลาจอย เนี่ยครับได้ปลาจอยของจริงละ <laughs>